พระสมเด็จเกศบัวตูมฝังตะกรุด 2 ดอก หลวงปู่เทียน วัดโบสถ์ จังหวัดปทุมธานี ปี 2507 ตามประวัติบอกว่าสร้างเพียงจำนวน 2,507 องค์เท่านั้นค่ะ เป็นพระสมเด็จยุคต้นๆ ของหลวงปู่เทียน ที่มีความเข้มขลังเป็นที่ประจักษ์ แม้แต่นักเล่นพระรุ่นเก่าที่ชอบสะสมแต่พระเบญจภาคี และพระกรุเก่าๆ ยังบอกว่า ถ้าไม่มีพระสมเด็จวัดระฆังแล้วแล้วก็ ให้ใช้พระสมเด็จของหลวงปู่เทียนแทน เพราะผงพิเศษที่ท่านลบนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่แพ้พระสมเด็จรุ่นเก่าเลย เวลาหลวงปู่เทียนท่านจะลบผงวิเศษ ท่านจะเขียนอักขระเลขยันต์และชักยันต์เป็นรูปคนขึ้นมา มีปาก มีคิ้ว และผงที่ท่านกำลังเขียนอยู่นั้น เคลื่อนที่ได้ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีจิตสมาธินิ่งมาก สามารถเขียนผงทะลุกระดานชนวนได้เพียงอึดใจ โดยท่านเป็นผู้ที่สำเร็จวิชาลบผงวิเศษทั้ง 5 ประการ และผง 12 นักษัตร ที่ปัจจุบันได้หมดการสืบทอดไปแล้ว การปลุกเสกของท่านก็ไม่ธรรมดา ต้องดูฤกษ์ยามก่อน และเตรียมพิธีปลุกเสกไม่แตกต่างจากการสร้างพระกริ่งของสมเด็จพระสังฆราชแพร ทำการปลุกเสกแบบพิธีโบราณ ที่เรียกว่าพิธีโพธิกาศ มวลสารพระของท่าน แค่ตามมวลสารรวมกันกดเป็นพิมพ์พระ ไม่ต้องปลุกเสกก็ใช้ได้แล้ว แต่นี่ท่านปลุกเสกเพิ่มให้อย่างเข้มขลัง พระของท่านจึงแรง เพราะท่านเคยพูดว่า พระเครื่องของข้าทุกองค์ทุกชิ้น ข้าตั้งใจทำ ถ้าเอ็งเป็นคนดี ต่อให้มีแค่เศษแตกหักพระของข้าแค่เม็ดงา ก็ยังคุ้มครองป้องกันภัยให้เอ็งได้ แต่ถ้าประพฤติชั่วมีพระเครื่องเต็มองค์ พระก็จะแตกหักเสื่อมลงใช้การไม่ได้ นี่แหละคือความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ที่แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ยังต้องโปรดให้เข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ ที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม หรือสมเด็จไตรมาส เป็นพระสมเด็จหนึ่งในสามพิมพ์ ที่อยู่ในชุดทูลเกล้าถวายแด่พระเจ้าอยู่หัว องค์นี้สวยเดิมๆ พุทธคุณดีทุกด้าน ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ